สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละ3คู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไว้ด้วยพักยก77ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นจริงๆนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับแน่นอนไฮไลท์คืนวันนี้เป็นยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่4นะครับไปเริ่มที่เวลาเที่ยงคืน 45ในกลุ่ม G ครับสลาเวียปรากจากเช็กจะเปิดบ้านเจอกับโรม่าจากอิตาลีครับสลาเวียปรากมี 6 แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับวิตอเรียเพลเซนในลีกมา 1-2 นะครับแกนหลักๆก็คอนราดวอลเลมคู่หน้าก็เป็นมิกฟานบูเรนเล่นกับโมมี่ซีติลนะครับเจอกับโรม่าชนะมา 3 นัดรวด 9 คะแนนเต็มนะครับล่าสุดในลีกเปิดบ้านเบียดชนะเลเช่มา 2-1 คืนวันนี้บูรินโญ่หมดสิทธิ์ใช้งานแทมมี่อับราฮัมกองหน้าตัวเก่งนะครับดังนั้นเนี่ยดันกลางเรนโดปาเลเดสนารุก็เซฟานเอลชาราวีอันเดียเบลอติโรเมลูลูกากูครับเกมแรกเจอกันโรม่าเปิดบ้านชนะมา 2-0 คู่นี้ก่อนเกมเขามองโรม่ายังบุกมาเป็นต่อลกเล็กน้อยนะครับเอาง่ายๆโรม่าเกมนี้ถ้าชนะจะเข้ารอบทันทีนะครับแล้วจะว่าไปผลงานช่วงหลังนี่ชนะ 6 จาก 7 เกมหลังสุดนะครับในขณะที่สลาเวียปรากจริงๆจะว่าไปในบ้านก็แข็งแกร่งนะครับเกมแบบนี้โรม่าไม่เป็นต้องชนะก็ได้ครับคือผมมองว่าเอาผลเสมอไปก็แทบจะเข้ารอบแล้วครับวัดใจสลาเวียปรากในบ้านซื้อ2มุมไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับ คู่ต่อมาไปที่กลุ่ม H คาราบักจากอาเซอร์ไบจันครับจะเปิดบ้านเจอกับเลเวอร์คูเซ่นจากเยอรมันนะครับคาราบักมี 6 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มคาปาสในลีกมา 7-1 เลยครับแน่นอนนำโดยกัปตันทีมอับดุลลาซูแบร์ตัวฝรั่งเศสนะครับแนวรุกเรอันโดอันดราเดกองหน้าเป็นจูนินโญ่กองหน้าชาวบราซิลนะครับเจอกับเลเวอร์คูเซ่นชนะมา 3 นัดรวด 9 คะแนนเต็มครับล่าสุดลงเล่นในลีกก็ฟอร์มดีต่อเนื่องนะครับบุกชนะฮอฟเฟนไฮม์ 3-2 นำจากฝูงบุนเดสลีกาตอนนี้ครับชาบิอลอนโซก็มีแกนหลักอย่างกรานิตชาก้าอามีนอัตลี่ฟอรินเวียตกองหน้าเป็นวิกเตอร์โบนิเฟสหัวหอกชาวไนจีเรียนะครับเกมแรกเจอกันเลเวอร์เปิดบ้านถล่ม 5-1 คู่นี้ก่อนเกมเลเวอร์คูเซ่นก็ยังบุกมาเป็นต่อครับถือฟอร์มเลเวอร์คูเซ่นนะสุดยอดจริงๆนะครับ ชนะมา 10 นัดทุกรายการติดต่อกันแถมฤดูกาลนี้ยังไม่แพ้ใครเลยครับเกมนี้ชนะเข้ารอบแน่นอนคือดูแล้วยังไงคาราบักก็สู้ไม่ได้ครับวัดใจเลเวอร์คูเซ่นจะบุกมาเบียดชนะเก็บ 3 แต้มเข้ารอบนะครับ ปิดท้ายที่เวลาตี 3ไปที่กลุ่ม A ครับเวสต์แฮมจากอังกฤษจะเปิดบ้านเจอกับโอลิมเปียกอสจากกรีซเวสต์แฮมมี 6 แต้มล่าสุดลงเล่นในลีกบุกแพ้เบรนท์ฟอร์ดมา 2-3 นะครับเดวิดมอยก็น่าจะใช้ผู้เล่นอย่างลูคัสปาเกตาซาอิดเบนรามาโมเมดคูดูสจารอดโบเว่นพวกนี้ครับ ในขณะที่โอลิมเปียกอสมี 4 แต้ม ล่าสุดลงเล่นในเกมลีก แพ้คาบ้านให้กับ PAOK มา 2-4 นะครับ แกนหลักก็คอนสแตนตินอส มาซูรัส ดานิเอลโปเดงส์กองหน้าเซฟานโยเวติชหัวหอกชาวมอนเตเนโกรนะครับ เกมแรกเจอกันโอลิมปิกอสเปิดบ้านชนะ 2-1 คู่นี้ก่อนเกมเวสต์แฮมเป็นต่อ เอาง่ายๆถ้าเวสต์แฮมจะเข้ารอบเกมนี้ต้องชนะเหมือนกันนะครับ เกมแรกไปแพ้มานี่เกมนี้กลับมาในบ้านเดวิดมอยน่าจะเอาคืนได้ครับ แม้ว่าช่วงหลังจะฟอร์มตกก็ตามนะครับ วัดใจเวสต์แฮมจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย 1 ประตูได้ครับ สรุป 3 คู่นะครับ ชอบที่สลาเวียปราก เลเวอร์คูเซนและเวสต์แฮมครับ เหมือนเดิมนะครับ ฝากไปด้วยพักยก 77 แล้วก็อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซด์ก้อยด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ